เลย
ไป
เหลือครับนิดนึงครับ
ครับ เออ
ตำเลย
ไม่เหลือว่าตำเสร็จไม่เหลือ
เดี๋ยวเข้าตาเหรอ
พอตำเสร็จแล้วก็นำใส่หม้อเลยนะครับ
ครับ
คนนะครับ
เออ
คนเลย
เออคนเลย
พอร้อนแล้วแล้วก็ฮวกนะครับ
ฮวกแล้ว
ใส่เลย ใส่ชั่วโมงนะครับ ใส่เลยพริกเขียวนะครับใส่เลย คนเลยครับ ปรุงเลยนะครับหอมหัวแดงนะครับ
ครับ
ใส่เลยปลากินนะครับไม่ใช่ปลาแดกเพราะว่าปลาแดกมันไม่สุภาพครับ
ปลากินจ้า
ใส่เลย
เออ
ใบพริกนะครับ ใส่เลย
เออ
อีตัวครับใส่เลย
เออ
อีเลิศนะครับ อีเลิศครับ
เออ
อีเลิศครับ
เออ
ใส่เลยใส่เลยใส่เลย
เออ
พอสุกแล้วก็นำใส่ถ้วยเลยนะครับ
เออ
ใส่เลย
ใส่ไข่มดแดงยัง
ไข่มดแดงลืมครับ ไข่มดแดงนะครับ
อะไรนะเดี๋ยวอะไรนะ
เดี๋ยว
ใส่เลย
เดี๋ยวใส่ก่อนใส่เนี่ยอายใช่ไหม
ไม่อายครับ
ไม่อายนะ
ใส่เลย
เออ
ใส่เลยนะครับ
สำคัญตรงลืมอะไรหรือเปล่า
ไม่ลืมครับ
ไม่ลืมนะ
ครับ
เออ ดูก่อนจังหวะดู
เป็น
รอให้สุกครับ
ยังจะมีหน้ามาอ่านหนังสืออีก
ชิมครับชิมเลย
เออ
ความเด็ดเดี่ยวหายไปไหน
ความเด็ดเดี่ยวหายไปไหน ยังไม่ นึกอยู่
เอาอีก
เอาหม้อกลับไปกินบ้านไหม
ดึง ลืมอะไร
แซ่บอีหลี แซ่บอีหลี
อ๋อ